เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
สาธุขอให้ถูกทีว่า
เฮ้ย เป็นไงถูกไหมพี่
เออ สองตัวก็ไม่ถูก สามตัวก็ไม่ถูก
โอ้ย
ดันถูกรางวัลที่สาม
โอ้ยถูกรางวัลที่สามอะถูก พี่เพชร
ไอ้จัด
เฮ้ยคุณมาทำอะไรกันไอ้ยาน่าเกลียดอุตริวิตฐานไอ้พวกลามกจกกระเป็ดไปไปไปเลยน่าเกลียดมันทำอะไรตรงนี้วะ
น่าเกลียดอะไร
ยังไงทำอะไรกันอะ
ฉันถูกหวยเว้ยนี่รางวัลที่สามเห็นเปล่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
อย่า
ฮะ นี่เรื่องอะไรกันเหรอฮะ
เฮ้ยพี่เพชรถูกอะ
ฮะถูกถูกเจ้าหนี้ลุงเตอร์เหรอ
ถูกรางวัลที่สามมาดูเร็ว งี้
เออเออ
อ้าว ไม่ดีใจเหรอ
จะดีใจทำไมอ่ะก็พี่ถูกไม่ใช่ฉันถูกซะหน่อย แต่ก็ดีแล้วนะจะได้เอาเงินไปใช้หนี้เขาอ่ะเดี๋ยวใช้เงินเพลินล่ะ
แกเห็นฉันเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ขอแป๊บซี่สองปอง
โอ้โห
โอ้พวกเราจะเต็มที่กับชีวิต
โอ้ รอเหลียวนะนี่ เป๊ปซี่กระป๋องรุ่นใหม่มาแล้วนะเนี่ยอ่า
โอ้โห
สวยไหม
เออสวยสวยสวย
ลายเจ๋งไง
เออ
เฮ้ยอิตาเพชร ทำไมวันนี้แต่งตัวสหาโลเชียว
โหลเชียว ไอ้โกพูดผิดพูดใหม่ได้เนี่ย
ทำไม
ต่อไปเนี่ยโกจะเรียกพี่เพชรแบบนี้ไม่ได้ต่อไปนะเรียกใหม่
อ๋อไอ้ลูกนี่
เสียเพชร
ใช่เพราะว่าพี่เพชรเนี่ยถูกหวยตั้งสี่หมื่น
เอาเถอะ เนื่องจากว่าเป็นมือใหม่หัดรวยเพราะฉะนั้นวันนี้ ใครใครกินอะไรกินป๋าจ่ายโอ้โห น้องน้องน้องคนนั้นน่ะมานี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องที่ไหนนี่ป้า
น้องยาย เสื้อเรานี่เก่าแล้วนะโอ้โหเสื้อเก่ามากเพราะฉะนั้น เอาตังค์ไปซื้อใหม่โอ้
มันรวยจริงๆว่ะ
สวัสดีจ้ะเด็กๆ
อุ๊ยเสี่ยเพชรวันนี้ทำอะไรดีคะ
โอ้พูดจาเข้าหูมากแต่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 ขอขอขอมือขวา ขอมือขวาปั๊บ จับปุ๊บจ่ายแป๊บ <laughs> เอางี้จ้ะน้องวันนี้เดี๋ยวเล็มจอนที่หน่อยมันยาวเหลือเกิน
ค่ะ
เมื่อเช้าก็เร็มไปทีแล้วมึงจะเร็มอีกทำไมวะไอ้เพชร
ตังค์มันเหลือเฟือเข้าใจป่ะมันเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน
นโยบายประชานิยมดีไว้ขอให้มีความสุข
นี่พี่เพชรไหนบอกจะซื้อของขวัญให้พี่พลอยใสไงแล้วเนี่ยซื้อหรือยังฮะ
อุ้ยตาย อุ้ยตายอุ้ยตายกระต่ายตื่นตูม ยังเหลือตั้งหลายวันเงินก็มีอีกเพียบกลัวอะไรวะ
อย่าให้พลาดกันแล้วกันนะ
นางอวบ
คิดดีแล้วเหรอสาธุที่ให้เจ้าเพชรมันถูกหวยเนี่ย
คิดดีแล้วครับพี่เทวันเพราะว่าถ้าเกิดเพชรถูกหวยใช่ไหมครับเขาก็จะมีเงินเยอะแล้วก็เอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินจนหมด อันนี้ถือว่าเป็นการให้ของขวัญวันเกิดพลอยใสด้วยครับ พลอยใสสวัสดีครับ นี่คุณคุณคิดถึงเทวดาหน้าตาดีคนนี้บ้างหรือเปล่าครับ
นี่คุณมาก็ดีละ คุณใช่ไหมที่ทำให้พี่ชายฉันถูกหวยอ่ะ
แหมคุณทำไมคุณคิดว่าเป็นผมอะ
ก็มีคุณคนเดียวอ่ะที่ให้พรซีซัวแบบเนี้ย
รู้จริง
ก็ ก็บางทีพี่ชายคุณก็อาจจะมีดวงก็ได้นี่นาแล้วถ้าเกิดเขามีเงินเยอะๆใช่ไหมเขาก็จะได้เอาไปทำสิ่งดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างไง
ถ้าเป็นคุณจริงๆอะนะก็เสียใจด้วยที่เสียทีพี่เพชรเขาไปแล้วเพราะว่าพี่เพชรอะ ก็เป็นพี่เพชรอยู่วันยังค่ำมันแหละ
แหมคุณคุณจะรู้ได้ไงบางทีพี่ชายคุณนะอาจจะเอาไปทำสิ่งดีๆไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นี่ใช่ไหมใช้หนี้ใช้สินก็ได้นี่อ่า
ลาลาลาเด็กน้อยสารพีมาครับ
พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชร เอาเงินไปใช้หนี้เขาหรือยังอะ
ยัง
เห็นไหมเอ้าเฮ้ย
นี่ทำไมถึงไม่เรียกไปใช้เขาดูเงินก็หมดหรอก
เงินตั้งเยอะตั้งแยะกลัวหมดไปทำไมความจริงถ้าหมดนะก็ยืมแกก็ได้
ได้เนี่ยไม่ใช่ ฉันเป็นห่วงพี่นะ
ห่วงทำไมวะนี่ฉันรู้ตัวฉันดีว่าจะควรจะทำอะไร แกสารภาพมาดีกว่า แกกลัวว่าฉันจะใช้เงินหมดแล้วไม่มีตังค์ซื้อของขวัญให้แกใช่ปะ อ่ะอยากได้ละ
มีแพนด้า
ร้องเพลงก่อน
มีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า นี่
อ่ะ
ตลก
อ่ะ
ฉันไม่ได้อยากได้อะไรทั้งนั้นแหละ
พูดจริงเหรอ
ไม่ได้อยากได้อะไรเลย
โอเคงั้นไปซื้ออะไรให้เลยนะ <laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อละ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน
ออกไปเที่ยวดิคนมีตังค์หน้าตาดีอยู่บ้านทำไมล่ะเบื่อตายแกเฝ้าบ้านแล้วกันนะที่สำคัญ ถ้าหากว่าใครโยนกระดูกให้อย่ากินมันอันตราย
มาแล้วโอยั่วอ่ะโอ้โหลือสองคนไปทำอะไรมาว่าโสมจริงๆเลยฮะโอ้โห
ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่เมื่อคืนเนี่ยไปนั่งคุยกับน้องๆสาวๆสวยๆน่ารักน่ารักหน่อย แต่พอตกดึกเนี่ยก็แค่ให้ทิปน้องไปคนละพันสองพันเนี่ย
รวยแล้วใช้เงินเพลินเลยนะคุณเพชร
โอ้
อารมณ์เสีย
ไอ้เตี้ย เจ้าของขวัญไปหลอกเด็กที่ไหนอีกวะ
ของขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้สำหรับน้องพลอยใสไว้รับรองว่าพลอยใสเห็นอะไรก็ตะลึงเมื่อนนั้นไอ้โกตันมีของขวัญให้พลอยใสหรือยังไม่ทราบ
อ่ะมันก็เรื่องของอ้ว อยากดูฮะ
ไหนดูหน่อยสิ
<laughs> นี่ไงแต่แต่ หัวเราะอะไรวะ
ไอ้ก็ของมึงทำไมเล็กนิดเดียว
โอ้ยเล็กแต่ขยันเว้ย
ของขวัญยังไม่ได้ซื้อเลยทำไงอ่ะอ๋อแต่ตังตังเหลือเท่าไหร่
เอา
เออเอาขึ้นมาเร็ว นั่นเอาไปซื้อให้หมดเลยจะได้ไม่เดี๋ยวไม่ทันขึ้นมาแย่เลย นั่นเร็ว เอา
เนี่ย
หมดแล้วเหรอ
เออ
ตายแล้ว เราจะไปซื้อของขวัญยังไงเอา
ก็ดูดิใครใช้อ่ะตั้งสี่หมื่นอ่ะถูกหวยมาใครใช้อ่ะ
โอ้ยจะเอาหน้าที่ไหนไปหาไอ้พลอยมันวะเนี่ย โอ้ย
เอาไปไหนแล้ว รอเลยดิ
เอา เฮ้ยเพชรเพชรเพชร
อ๋อไอ้จ๊อด
อะไร
ไปจัดการดิ
พี่ พี่ไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใครแล้วพี่เป็นใคร
รู้ดิก็ถ้าเป็นลูกพี่แกเป็นลูกน้อง
เออรู้ว่าเป็นลูกพี่ก็ไปดิมาใช้ลูกน้องมา
<laughs> ตลกตลกมากตลกมากไปด้วยกัน
เออป้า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 
เอ้ยเสี่ยเพชรเหรออุ๊ยวันนี้จะมาแจกเงินเหรอจ๊ะ
อ๋อก็ก็กะว่าอย่างนั้น <laughs> ไอ้ตังค์ที่ให้ไปเนี่ยหมดยัง
ยังจ้า
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เออเออเหลือยี่สิบจ้า
โอ้โหให้ตั้งหลายร้อยเหลือยี่สิบอ่า ขอคืนก่อนนะเดี๋ยวให้ใหม่
ไอ้ยาว แหมได้แล้วตาย ค่ากาแฟสองแก้วยี่สิบบาทพอดีเลยนี่ไม่คิดค่าส่งเพิ่มนะเนี่ย
ไอ้โก
คือรู้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เงินคืนแล้วเว้ย
ไอ้ ไอ้โกไม่มีน้ำใจ
พี่แล้วถ้าอย่างเงี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของขวัญให้พลอยใสมันน่ะ
ไม่รู้ดิ
กระโถนไหมคืนละไหวเฮ้ยเพชรได้ข่าวว่ารวยเหรอ งั้นก็มีเงินมาใช้พวกเราละสิ
แหม ไม่ต้องห่วงไม่มี
ไม่มีปัญหา
<laughs> ไม่มีเงินคืนไป
พี่เทดูสิครับในเพชรนี่แย่จริงเลยมีเงินนะใช้เงินจนหมดแล้วยังไม่เอาเงินไปใช้หนี้เขาอีกแล้วอย่างนี้จะมีเงินมาซื้อของขวัญให้พลอยใสได้ยังไงเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าว่าจะให้อะไรใครให้ดูดีซะก่อน
ผมรู้พี่เทแต่ผมไม่คิดมันจะเป็นอย่างนี้นี่ครับโหยอะไรเนี่ยอุตส่าห์ช่วยให้มีเงินกะว่าจะเอาเงินไปซื้อของขวัญให้น้องสาวนี่ดูดูดูมัน
จะช่วยอะไรใครเนี่ยเทวดาอย่างเรานะช่วยได้แต่ไม่ใช่ช่วยทุกเรื่องเราต้องสอนให้คนรู้จักพึ่งพาตัวเองให้ได้ซะก่อน แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะให้เขาได้บ้างในบางโอกาสเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนอยากได้อะไรขึ้นมาก็ขอเทวดาอย่างเดียวสิ
ครับ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ